สวัสดีตอนเช้าครับ ที่หาดใหญ่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่เพลินๆเลยวันนี้มาวิ่งเล่นกันกับพี่ๆ แล้วก็ทีมงาน Asia Road Race Forum นะครับ หลายประเทศเลยนะ มาถ้าที่คุยกันก็มีไต้หวัน มีมาเลมีอินโด ญี่ปุ่นนะครับ มีโหมาจากบาเลนเซีย สเปนก็มีนะครับ แล้วก็ระดับหลายๆคนเลย จะไปรับบิบ พามาดูไก่ตอสนะครับ อันนี้รุ่น senior นี่ก็คือเหรียญนะครับของงานหาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดดู
เหรียญสวยมาก
เหรียญแบบ สวยมากเลยนะฮะ มารับ bib ที่หาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดนะรวดเร็วมากนะครับ เป็นระบบที่สะดวกมากๆเลยดีมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อย ก็กระทัดรัดดีนะครับ เป็นงานที่สะดวกรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับสำหรับการจัดการในระบบแบบสุดยอดจริงๆนะครับ ของทางทีมงานบางแสนเนาะตอนนี้ก็คือมาจัดที่หาดใหญ่นะครับ หาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นบ้านเกิดของพี่รัฐนะครับ บางแสนแล้วก็เป็นงานที่ขยับขึ้นมาอีกปีหนึ่งเป็นปีที่สองก็ได้มาตรฐานสูงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้มีผู้เข้าร่วมเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างปีนี้ก็น่าจะหลายพันคนเลยครับ ท็อปร้อยครับตุ๊กตาไก่น่ารักมากเลยครับ แต่เวลาก็น่าจะโหดอยู่นะเนี่ยตัวของผู้หญิงก็จะมีโบนะครับดู
ได้อยู่บล็อก A ด้วยค่ะ
อะไร
ใช่
โอเค
ตรงข้ามที่รับบิบนะคะ ก็มาที่ร้านซูชิต่อเลย
อ่าร้านแรกนะครับซูชิมอในนี้บอกว่าส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมนูสลัด แล้วก็ซูชิสิบแถมสองครับ
มาตามต่อ
น่าสนุกเลยนะ ข้างหน้าก็เยอะนะ ผู้หญิงก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่มี pacer สองชั่วโมงนะครับ มีแบบ เร็วสุดก็คือสองชั่วโมงสิบห้านะ แล้วก็ ไล่ไปบวกไปทีละสิบห้า นาทีนะครับ เร็วสุดแล้วเหรอตอนนี้
เร็วสุดเลยครับ
ไม่มีสองชั่วโมงแล้ว
ไม่มีแล้ว
อ๋อโอเค สู้ครับ น่ารักจริงครับ หนึ่งโลละ อุ้ยร้อนเหมือนกันนะ สองโลแล้วครับ อุ้ยร้อน ร้อนมาก เย้ อันนี้ต้องผ่านตรงห้างแดน่าครับ ขอบคุณครับ ห้าโลครับ ผู้นำกลับมาแล้วครับ semi elite ครับสามคน โอเร็วมาก เดี๋ยวดูนะวิกบิ๊กจะห่างแค่ไหนนะ บิ๊กไปแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลย สะพานครับทุกคน ฝั่งโน้นก็กลับกันมาแล้วนะ กลับตัวที่เจ็ดโลครับ ถึงจุดกลับตัวละ สิบโลแล้วครับ ลงอุโมงค์ด้วย อุโมงค์ อุโมงค์ก็คือเนินนะ <laughs> อุโมงค์สองรอบ ขาไปกลับนะครับ สะพานสองรอบ เออ เออ เชิดสิงโตก็มาครับ
ที่เธอบอกกันทำให้จริงจังอย่าทำร้าย
อะไรครับสปอนเซอร์นะครับตรงนี้ โอ้เติมความสดชื่น
หยิบได้นะคะ
นี่อะไรครับ
ยำยำช้างน้อยค่ะ
อ้าว กินกับอะไรฮะ
กินกินดิบ
กินดิบ <laughs> กินดิบนะครับ
ขนมไทยไหมคะ
ไม่มีน้ำร้อนให้นะ อันนี้ขนมไทยครับทุกคนอันนี้อะไรฮะ
ลำไย
โอ้ตรงนี้อาหารเยอะนะโลสิบห้านะครับ <laughs> หวานครับหวาน อันนี้เป็นจุด สุดท้ายแล้วที่จะมี
ใช่ค่ะ
แตงโมใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ค่ะ
<laughs> อย่างนี้บันเทิงกันเลยครับ ใกล้แล้วครับทุกคน นี่เรากลับมาที่เส้นเดิมแล้วเนาะ ใช่ไหมครับ นี่ถนนเส้นตอนเรามาไหมครับพี่
อะไรนะ
นี่ถนนเส้นที่เรามาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ ต้องไปอีกเหรอ
ไม่เดี๋ยวกลับไปนู้น
อ๋ออ๋อ
หน้า
อันนี้เขาไปไหนกันอ่ะอ๋อเขากลับมาเหรอ
กลับไปทางเดิมนะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเค โอเคโอเค จุดกลับตัวโลสิบเจ็ดครับสิบหกสิบแปดครับ เอาละครับพี่ ใกล้แล้ว อีกเท่าไหร่ครับสี่โลโอ้โห ไม่มีใครคุยด้วยแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ
พูดไม่ออกเลยครับ
พูดไม่ออกแล้ว พูดไม่ออกแล้ว
ดูสภาพบ้าง
ดูครับ
เดินไม่รู้กี่รอบแล้วพี่
ดูครับ ครับ นิดเดียวครับ บรรยากาศก็เพลินๆนะครับตอนนี้ทักทายนะครับ สวัสดีครับทุกคน หาดใหญ่เป็นไงบ้างครับวันนี้ หาดใหญ่เป็นไงฮะเละเละหมดทุกคนครับเละตุ้มเป๊ะครับ สวัสดีครับ โอ้ครับยังมีคนทักทายได้อยู่นะครับแปลว่าวันนี้ก็ ถือว่าเพลินๆครับเอ้า สวัสดีครับ สู้ ยังมีเสียงทักทายกันอยู่นะครับตอนนี้สวัสดีครับ สู้ครับทุกคน ยังมีลุ้นไหมครับผู้หญิงยังมีลุ้นไหม ไก่ต๊อดน่าจะยังมีลุ้นอยู่นะครับตัวท้ายๆนะช่วงนี้นะ ผมน่าจะเข้าไปสองชั่วโมง กว่าๆเลยวันนี้ เอ้า นี่ครับ โอ้โห สวัสดีครับ สวยเลย สวัสดีครับ ไปครับ นิดเดียวนิดเดียว โลที่สิบแปดแล้วครับ นิดเดียว กลับมาเส้นเดิมนะครับตอนนี้ ฮู้ ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ อะไรครับอันนี้ อะไรครับ อ๋อ ช็อกโกแลต สภาพแนวหลังกันครับวันนี้ ยังไงครับโอ้โหเสียเกินแรกกันเยอะมากๆครับ ดูฮะ ตะคิวครับตะคิวกันครับ
เป็นตะคิวเหรอคะ
ไม่ไม่ครับเอาแต่ฉีดด้วยก็ได้ครับคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะ โอ้เยี่ยมมากครับเอ็นเพียของเมดครับสุดยอดจริงครับโอ้โห ครับ พี่เขาพูดว่าอะไร อ๋อ บ๊ายบาย เดินยับ เดินยับวันนี้ เป็นไงครับ
ยับเลยครับ วันนี้ยับ
จริงอากาศก็ดีนะ
แต่ว่าคนไม่
ไปก่อนเลยครับคนไม่โอเคเองไปต้น
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เอาไปดีครับได้ โอ้ยมากมากครับ
ลูกโป่ง Medical Runner ครับ
โอ้เมลอนเนอร์ครับ
ครับ พอดีคนไข้หัวใจหยุดเต้นเลยแวะมาช่วยแต่รอดแล้ว
โอ้ เฮ้ย เหรอครับ ก็แล้ว
รอดแล้ว
โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับทีมแพทย์ของเราวันนี้
รอดแล้ว นี่เป็นหมอพอดี
สุดยอดครับคุณหมอ
โชคดี เลย ดีเอ็นเอฟ
ทันเลยใช่ไหม
เราเลย ดี เอ็นเอฟ
เราอี
เลย
เอฟ
แต่ไม่เป็นไรเขาก็วิ่งจนถึง
ไม่เป็นไร สุดยอดยอดเยี่ยมมากครับ
ไปบอกเขา
คุณหมอชื่ออะไรครับ
ชื่อปณวิทย์ครับ
คุณหมอปณวิทย์
เป็นหมอดมยาอยู่มอ
โอ้
ครับ
โอเค
เลยได้วิ่งกับนักวิ่งขาแรงเลย
สุดยอดมากเลยครับ
ปกติเราวิ่งสองชั่วโมงครึ่ง
<laughs> อันนี้คือไม่ได้วิ่งไปทางโน้น
อันนี้ ไม่ได้วิ่งไปจากนู้นเพราะว่ามาโรงพยาบาลนี้ไง
อ๋อ ก็เลยได้ฟันรันแทน
แล้วก็ฟันอมฟันรันแล้ว
<laughs>
นี่สิบโลแล้ว
สิบโลแล้วโอเค
สิบโลแล้ว
โชคดีครับขอบคุณครับหมอ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมากครับคุณหมอ ครับ ครับสวัสดีครับ
ขาแรงเลย ปกติเราวิ่งสองชั่วโมงครึ่ง
<laughs>
อันนี้มันวิ่ง
อันนี้ยัง อันนี้ยังไม่สองชั่วโมงเลยครับคุณหมอ
ไม่อันนี้สิบสิบกิโลของเราเอง
<laughs> ชื่ออะไรครับ
พี่จุกครับพี่จุก
มิตรลูก
ครับผม
เป็นไงวันนี้
โอ้สนุกมากครั้งที่สองนะครับ วันนี้มาวิ่ง
โอเคครับพี่
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> นิดเดียว โอ้ ขอบคุณครับ
เอาสักวันเอากี่แก้วได้เลยพี่
สปอนเซอร์ครับ นี่ก็คือช่วงโลสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ครับน้องโอ้โหสดใสเลยครับตอนนี้ ใกล้จบแล้วครับไอ้นิดเดียว ก็เมื่อกี้คุยกับคุณหมอนะครับ มีการทำ ซี พี อาร์ ด้วยนะครับ เพราะว่า หัวใจหยุดเต้นเลย โอ้โหอันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับอากาศร้อนแล้วก็ ชื้นด้วย นะต้องระมัดระวังนะทุกคน แต่ว่าช่วยชีวิตทันนะครับเพราะว่าคุณหมออยู่ในเลสแล้วก็มี med runner ด้วยนะครับ เป็นคุณหมอที่คอยช่วยเหลือ ให้พวกเราในวันนี้ครับช่วยชีวิต ได้หนึ่งคน คุณหมอก็ ดี เอ็น เอฟ กันไปเลยนะครับ <laughs> แล้วก็วิ่งกลับมาเมื่อกี้ด้วยกัน ครับก็ เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ แล้วก็ระบบของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าสุขภาพดีมากๆเลยนะครับวันนี้โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ลงเนินแล้วครับตรงนี้ หวดหวด หวด หวดไม่ไหวแล้ว โอ้โห ดูครับ ปีที่แล้วเนี่ยเขาอยู่ที่ สองชั่วโมงสิบหกนะครับแต่ปีนี้เนี่ย ผ่านช่วงยี่สิบโลที่สองชั่วโมง ประมาณสองนาทีเนี่ย ก็คือเหลืออีกหนึ่งโลเนี่ย ก็จะจบแล้วนะครับทุกคนก็คือผู้หญิงก็คือผ่านไป เกินร้อยแล้วนะเท่าที่เช็คเมื่อกี้นะไม่รู้จริงหรือเปล่า จริงเท็จตรงไหนครับ แค่ไหนนะครับแต่ผมว่าดูด้วยตาก็น่าจะประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็คือ สถานการณ์นะครับ ของไก่ตอดผู้หญิงปีนี้ เดาว่าเร็วกว่าสองชั่วโมงสิบนะ น่าจะอยู่ช่วงสองชั่วโมงกว่าๆ จะจบแล้ว จะจบแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวครับ โอ้โหถึงแล้วครับผม มาถึงแล้วครับโอ้โหตอนนี้ โอ้ ยังไม่หมดเพลงร้องครับผมเก้าสิบสี่เร็วครับแม่ยังทันครับยังทันครับ เก้าสิบห้าครับเก้าสิบหกครับเก้าสิบหกครับ
ไก่ต๊อดไปที่เก้าสิบห้าครับ
โอ้โหทันครับ
ห้าคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับสาวสาวห้าคนสุดท้าย
ทันครับคนนี้ตัวตัวสุดท้าย
วิ่งเลยนะฮะ เก้าสิบแปดไปแล้วครับเหลือสองตัวสุดท้ายสำหรับไก่ต๊อดนะครับ สองตัวสุดท้ายนะครับ ไก่ต๊อดเหลือสองตัวสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับ
โอ้
ตัวที่เก้าสิบเก้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับเหลือตัวที่หนึ่งร้อยตัวสุดท้ายนะครับสำหรับเดียวเลยนะครับตัวที่หนึ่งร้อยมาลุ้นกันครับว่า ตัวที่หนึ่งร้อยเข้ามาแล้วต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าในชิปทางจะเป็นยังไงนะครับ
ขอบคุณมาก
เออสุดยอดครับพี่รัฐ
ยอดมาชูมือกันหน่อย
อ่ะเย้ ตัวที่หนึ่งร้อยครับเป็นไงบ้างครับพี่รัฐเลสครั้งนี้สนุกมาก
เป็นไงมา Hat Yai ครั้งแรกแล้วมาวิ่งด้วย
ผมว่าพื้นพื้นที่แล้วก็เส้นทางดีมากๆครับแล้วก็ มันสว่าง
ครับ
เออคือแบบได้ feel แบบเหมือนกับบางแสนเลย
ในความเป็นผู้จัดเราก็จะต้องการพัฒนาเรารู้ว่าทุกปีมันต้องพัฒนาขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นแล้วก็
ครับ
วันหนึ่งผมอยากเห็น race นี้เป็นหนึ่งใน race ที่นักวิ่งไทยห้ามพลาดครับ
อ่าแล้วก็นั่งได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐาน
ระดับโลกแน่นอน
ต้องต้องได้
ต้องได้แน่นอน
แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาที่ Hat Yai ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่รัฐ
ครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้โหพี่รัฐก็คือ มารอรับพวกเรา เหมือนที่บางแสนเลยนะครับอบอุ่นมากๆเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ มีผ้าขนหนูให้ ได้อะไรครับ อันนี้อะไรฮะ
คูปองอาหารครับ
คูปองอาหารนะครับ อันนี้อะไรครับ
ต่อตรงที่เลขค่ะ
อ่าโอเค เรียบร้อยครับทุกคน ถูกปะ เย้ เย้ เดี๋ยวกล้องนี้มา
พี่ข่าวดีสุดไอได้ไก่ไอได้ไก่
เย้
ลำดับแปดสิบเจ็ด
เย้ พี่บอยตัวที่เท่าไหร่
เก้าสิบครับ
โอ้โหยังได้ครับ
เฮ้ยเราได้ไก่ทั้งแก๊งเลย
ได้สามตัว
บอย
ตอน
เยี่ยมมากครับ
เนะไม่รู้อันดับเวลาหนึ่งห้าเก้า
ตอนก่อนผู้ชายจะกลับตัวโลเจ็ดอ่ะนับตัวอันดับที่ร้อย เลยแบบไม่ได้เลยต้อง speed
ก็เลยเร่งเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไทยรัฐ
เป็นไงบ้างคะสำหรับสนามหาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดครั้งนี้
สว่างมากแบบว่าตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะมืดนะเพราะว่าตีสี่ครึ่งใช่ไหมออกไปแต่ว่าสว่างตลอดทางเลยครับแล้วก็เส้นทางก็ถือว่าท้าทายประมาณนึงเลยเพราะว่ามีเนินมีอะไรด้วย
มีอุโมงค์อะไรไฟเลย challenge นิดนึงแล้วก็อาหารคือแน่นมาก
ขอบคุณครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บแนะนำตัวหน่อยอ่ะ
พลอยจอมโกะค่ะ
ครับ
พี่ครับ
โอเควันนี้มาวิ่งระยะ half marathon กันเป็นไงบ้างผลงาน
วันนี้ตอนแรกอะคาดหวังแค่ว่าสองชั่วโมงครึ่งจบก็พอแล้วไม่เจ็บเพราะว่าพลอยไม่ได้ลง half มาเป็นปีเพราะว่าเจ็บหนักใช่ค่ะแล้วก็วันนี้อะก็ทำได้ดีกว่าที่คิดสองชั่วโมงประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
สองชั่วโมงยี่สิบนาที
ใช่
เย้
เพิ่งหายเพิ่งหายเจ็บมา
เออใช่ใช่ไหม
ลงมานั่งเชียร์ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงครับ
ปีที่แล้วมารอบหนึ่งแล้วครับแล้วตอนนั้นสองชั่วโมงปีนี้ก็ดีขึ้นชั่วโมงห้าสิบสี่ได้พี
โอ้โห
บี ใหม่
พี่บี
อากาศดีมากแล้วก็คือแบบว่าเราชอบวิ่งต่างจังหวัดด้วยค่ะเพราะว่าไม่ต้องตื่นเช้ามากบรรยากาศดีอากาศเย็นแล้วก็มีน้ำแบบเติมตลอดเลย
โอเคครับ
แล้วก็การดูแลของเขาก็ดูแลดีครับมีพวกแบบถามว่าเออเป็นยังไงไม่เข้ามาเออเขาก็เห็นแบบเออไม่สำเร็จตรงไหน
เรื่อง medical เรื่องอะไรเนาะเรื่องอะไรต่างๆดีมากๆเลยนะครับ
ปีหน้านะคะเชิญมา Hat Yai ยี่สิบเอ็ดค่ะมาล่าน้องตอสกัน
อ่าขอบคุณครับทุกคนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เราเจอแล้วนะครับตัวนี้ตัวที่หนึ่งร้อยครับชื่อคุณอะไรครับ
กลางครับกลาง
กลางนะเมื่อกี้เราดูแล้วเวลานะครับเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้า pace สี่สาม
สี่สาม
โอ้โหชิวๆเลยไม่
ไม่ชิว
ไม่ชิว
หมดครับหมด
หมดเลย
ไม่ไม่ได้
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลงบันทึกไว้เลยนะว่าเนี่ยฮะตัวที่ร้อยนะครับปีหน้านะครับทุกคนเล็งที่ตัวนี้นะครับ ชื่อชื่อเนี่ยคนคนจะจำเยอะกว่าไอ้ตัวที่หนึ่งนะ <laughs> เจอกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับตัวนี้ตัวที่ แปดสิบเจ็ด ของไอซ์นะครับโอ้โห ดูตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายเท่าไหร่ฮะ สองชั่วโมงสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ย กัน net time สิบเอ็ดสิบห้า pace อะไรครับสี่สาม สี่สามศูนย์ สี่สามศูนย์นะครับปีนี้ เบนซ์เป็นไงเบนซ์ไหนฮะเบนซ์ อภิรัตน์ครับโอ้โห
Ladies and gentlemen, please join us in congratulating our own Mister Douglas Kiprotich, one hour five minutes and twelve seconds. And now we would like to invite Mister Paco Borrell, the President of Association of International Marathons and Distance Races, as well as และคุณรัฐนะคะจิโรจน์วณิชกรค่ะ